สบายดีทุกคนมอนิจ่ากลับมาหาหนอใไม่อีกแล้วพวกชายใบึ่งอันนี้ก็สิแมนหนอใไม่หนอนไม่หกเลยทุกคนมันคือหนอนไม่ไหลเลยน้ำนี่น้ำมาฝนแล้วหนอใไม่เ่มบอกอันนี้คือจะเป็นหนอใไม่แล้วดูฝนสุ้มเดียวเนี่ยออกโคตรหลายเลยจอยมานี่ห่วยมอน้โวกม็นตั้งใจมาหาหน่อยหรอกแกมาอาคุดมักมันอยู่นี่ไปให้ตัวหมูมักมันตนหรือว่าไทยกักมักสัมันสับลังนัะสับลังนี่แต่ก็มาเห็นหน่อยระหว่างทางอย่าห่วงนี่ อันนี้จะเป็นน้องไม้หกเด้ออยู่บ้านเทาเจอนะน้องไม้หกทุกคนมันขายน้องไม่ไหลแต่ว่ามันดวงหญ่กว่าแต่อันนี้ฮรเพราะต้องตมให้มันจืดก่อนแกงเม่คือน้องใหม่ล้วดูแลน้องไม่คมน้องไม่กูแต่อันนี้แต่ปแเ้าเสียมไปแล้วหย,ยังมาพอใจมา,มาหัมาหาน,นหม,มาแล้วนี่ห่วยแบบมหาคิดหนำนี่ห่วยมา่อมาเห็นหนอก็เลยเอาผ่าฝันเอาเลยครับนี่ <c oughs> โอ้ <c oughs> ในอ่อนพอเบา เจ้าอันนี้จเจ้าเนียเด้อไก่บุอืมโ,อโคตรงามเลยเอาไปต้มโคตรจะหวานเลยว่ะน้องใหม่ <c oughs> น้ำนี่มันเริ่มออกแล้วจต่วานยังออกก็หลาย <c oughs> อืโอ้ได้สามอันแล้วจอึ๊ด อืมสีอันแล้วอันอีกอีกที่เราซับกันน้อยหน่อย,อยไม่ถ่ายหลายก็ได้นี่งาวเลยอืม แถวนี้ซุมน้องยหมย่โคตรหลายทุกคนนี่แน่อยู่แถวไน,นนี่แม่นจะซุมน้องหม่เนี่แต่ว่ามันออกแต่ซุ่มเดียวนี่แหละแถวนั้นจะเป็นลาบนงเราออกแต่ซุ่มเดียวนี่ม,มาส่วนสุสานได้กินแกงน้องใหม่กินแกงน้องใหม่วาสันยังเบียดไปแกงเถอะจินแกงน้องหม่แ,หมแ,แ,หมแล้วนี่ก็คือได้มาแบบนี้เลยทุกคน เอาจะใส่อย่างไปละบัดนีบุมีทงบุมีอย่างจักอย่างเลยเราเดิยเดินไปอยนี่อีกตัวเอ้ยอู้ห์ไหมมันปาดมืออู้มือใครบาดแล้วออกเลือดอไหมนี่โครมเลยวะ ปาดมือขาสวยมันมอีกวล้อคิดจะนีดรนี่มแล้วแหละมีรองหน่อยใย่เลยทุกคนเดีคลิปนี้จะได้ขอจบสังเหนี่ยเยเดี๋ยวพกันใหม่คลิปหน้าเ้ยทุกคนเวลาก็ไปบ๊ายบาย